บรรยากาศของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่ออภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ถือว่าดุเดือดรับศักราชใหม่นะคะ ฝ่ายค้านค่ะหยิบยกประเด็นขึ้นมาอภิปรายอย่างน่าสนใจ และมีหลายช็อตสำคัญที่เกิดการโต้วิวาทะหลังจากที่มีการพาดพิงถึงบุคคลที่สามค่ะ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์อดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ปีหก และกำลังของบปีหกเจ็ดอีก หกพันหกร้อยยี่สิบล้านบาท
พรรคประชาธิปัตย์ลุกขึ้นอภิปราย
ได้บริหารโครงการตามวัตถุประสงค์
โดยกล่าวถึงงบประมาณของกระทรวงยุติธรรมที่ได้งบประมาณมาถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสองล้านบาท
โปร่งใส ไม่เลือกปฏิบัติกับผู้ต้องขังทั้ง
เอาไปทำโครงการผู้ต้องขังที่ต้องได้รับการดูแล
สองแสนแปดหมื่นคนหรือยัง
แต่สงสัยว่ารัฐบาลได้ทำตามวัตถุประสงค์หรือไม่
เพราะ
เพราะมีข้อเคลือบแคลงสงสัยของสังคม
มีข้อเคลือบแคลงเกิดขึ้นในสัง
โดยพาดพิงไปถึงนายทักษิณชินวัตร
ว่าทำไม รัฐบาลปล่อยให้นักโทษบางคนเข้าคุกทิพย์มาแล้วกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันแต่ยังไม่เคยติดคุกจริงแม้แต่วันเดียว
ท่านประธานครับ ผมขอประท้วงท่านประธานนะ ท่านประธานที่เคารพครับ
ครับ
ผมประท้วงครับ
เชิญครับ ประท้วงประเด็นไหนครับ
ผมครูวานิชสังพุ่มครับ
ครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดสุรินทร์พรรคเพื่อไทย
ครับ
คือเรื่องที่กำลังคุยเนี่ยมันเป็นเรื่อง นอกประเด็นแล้วกำลังลากออกไปนอกประเด็น ก็สไตล์เก่าๆเหมือนเดิมครับ แต่ผมไม่เห็นด้วยนะ
ครับขอให้โอกาสได้ประธานได้วินิจฉัยครับ
ที่จะเอาเรื่องข้างนอกเข้ามา
ท่านประธานครับ
สู่ในสภาแห่งนี้
ท่านประธานครับ
ผมรู้ว่าที่กำลังจะพูดถึงคนชื่อทักษิณชินวัตรแต่ท่านประธานต้องเข้าใจว่าทุกครั้งเนี่ย ที่ท่านขออนุญาตเนี่ย
ท่านประธานครับ
มีใบรับรองจากอธิบดี
ครับ
มีใบรับรองได้รับการรับรองจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับท่านประธานที่เคารพครับ
เดี๋ยวให้ผมวินิจฉัยที่ ที่คุณครูมานิตได้ประท้วงก่อนว่า ประท้วงเป็นไปตามข้อบังคับว่านอกประเด็นหรือไม่นะฮะ
ใช่ครับ
นะครับครับ
ขอให้ประธานวินิจฉัยข้อหกสิบเก้าครับข้อหกสิบเก้าครับ
ครับ อ่าได้ครับ ครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมชัยชนะเดชเดโชนะครับ ผมขอประท้วงผู้ประท้วงเมื่อกี้ครับ ท่านบอกว่าผู้อภิปราย เป็นบุคคลที่บริหารราชการล้มเหลว อันนี้ถือว่ากล่าวหาและเสียดสีอย่างร้ายแรง ผมคิดว่าสภาแห่งนี้เป็นสภาทรงเกียรติ คำพูดที่จะออกมาจากสมาชิกผู้ทรงเกียรติเนี่ย ต้องมีเหตุและผลต้องเป็นข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นผมอยากให้ถอนคำพูดครับ
ครับ
ถ้าเรื่องเรื่องอดีตมาพูดเนี่ยต้องถอนคำพูดก่อนครับ
ครับ
ไม่ได้
จากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้ลุกขึ้นชี้แจงในประเด็นดังกล่าว
ท่านเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรม ผมมองว่าท่านทักษิณ
ยืนยันการจัดทำงบประมาณเป็นการจัดทำของคณะกรรมการของกรมราชทัณฑ์
เป็นท่าน ที่รักสร้างสันติภาพ แม้แต่ก่อนหน้านั้น ท่านอาจจะ
ไม่เกี่ยวกับนายกรัฐมนตรี
มองว่าไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจ
ส่วนกรณีอาการป่วยของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรก็ได้รับรายงานจากกรมราชทัณฑ์แล้วว่าป่วยจริง
แต่วันนี้เมื่อต้องการให้บ้านเมือง มีสันติภาพ มีสันติสุข มีความปรองดอง
โดยอธิบดีกรมราชทัณฑ์จะเป็นผู้พิจารณาตามความเห็นของแพทย์
ท่านก็กลับเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรม การป่วยของท่าน ก็เกิดก่อน รัฐบาลนี้จะเข้ามา เมื่อรัฐบาลนี้เข้ามา ท่านเข้ามาก่อนประมาณเดือนกว่า ท่านก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล กฎหมายราชทัณฑ์และกฎกระทรวงเนี่ย ให้ความสำคัญ กับแพทย์ สูงสุด นะครับ เราก็พบว่ากรณีผู้ไปรักษาตัว นอกที่ โรงพยาบาลที่เกี่ยวเนื่องกับเรือนจำ กฎหมายเขียนว่าที่นั้นคือเรือนจำท่านสมาชิกที่เคารพ การอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม ไปไหนไม่ได้ อันนี้ก็คือการเสียเสรีภาพแล้ว ไม่ว่าจะห้องสี่เหลี่ยมขนาดไหน แล้วหลายท่านก็สงสัยว่าท่านป่วยจริงไหม ผมเป็นรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมแม้แต่ผมไม่เคยไปเยี่ยม แต่ผมก็ถามเพราะผมต้องรับผิดชอบ ก็ถามทางแพทย์แพทย์ก็ยืนยันว่าท่านป่วยจริง แล้วก็มี อาการเยอะ